ชวนคุยเรื่องของ Big Quick Win เรื่องด่วน สี่ เดือนที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวจะต้องเร่งขับเคลื่อนก่อนสายเกินแก้ ไปฟังความเห็นข้อเสนอแนะจากดร.อดิษฐ์ ชัยรัตนานนท์เลขาธิการสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวหรือว่า ATTA ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วไปสวัสดีดร.กันเลยค่ะดร.อดิษฐ์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบพระคุณนะคะค่ะ
ครับผม
มาเริ่มคุยเรื่อง Big Quick Win กันเลยดีกว่านะคะ
ครับ
ศัพท์นี้จะคุ้นหูบ่อยๆนะในรัฐบาลชุดนี้ค่ะก็อย่างที่รู้ค่ะดร.ว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวบ้านเราตอนนี้ก็เรียกว่าย่ำแย่ นะใช้คำนี้ได้นะคะแล้วก็ฝ่ายการเมืองก็ให้เวลารัฐบาลชุดนี้ค่อนข้างสั้นคือสี่เดือนก็เลยอยากจะเรียนถามดร.ว่า รัฐมนตรีท่องเที่ยวป้ายแดง นะควรที่จะต้องทำอะไรลำดับแรกๆคะเพราะเวลาน้อยค่ะ
ลำดับแรกเลยก็คือเรื่องปัญหาเรื่องความปลอดภัยเนาะภาพลักษณ์ความปลอดภัยเพราะว่าไม่แค่เฉพาะตลาดจีนแต่ตลาด Chinese speaking ไม่ว่าจะเป็นไต้หวันฮ่องกงมาเลสิงคโปร์ก็ยังมีผลอยู่พอสมควรเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยไม่ว่าในเรื่องของ call center ก็ดีเรื่องคดีอาชญากรรมก็ดีเรื่องยาเสพติดก็ดีสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่รัฐบาลต้องเร่งดำเนินการและยกระดับเรื่องนี้แล้วมีการประชาสัมพันธ์อย่างเป็นระบบทำให้เกิดภาพลักษณ์เชิงบวกมากขึ้นนะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างประเทศจีนซึ่งรัฐบาลเองประกาศว่า สามเดือนต่อจากนี้ต้องการนักท่องเที่ยวจีนอีกสองล้านคนเพราะนั้นมาตรการที่ดีที่สุดก็คือผู้นำรัฐบาลคงจะต้องไปพบ ผู้นำรัฐบาลจีนเพื่อทำให้เกิดข่าวเชิงบวกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสองรัฐบาลแล้วก็ทำให้เกิดความเชื่อมั่นและโดยเฉพาะว่าคนจีนเองเนี่ยนะครับจะเชื่อข่าวสุดก็คือข่าวจากฝั่งภาครัฐบาลแล้วก็ฝั่งจากอินฟลูเอนเซอร์แต่ถ้าเกิดมีภาพของความสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างสองรัฐบาลโดยเฉพาะผู้นำรัฐบาลเราไปเยือนเขาเนี่ยแหละครับจะทำให้เกิดภาพลักษณ์เชิงบวกและจะช่วยได้มากแล้วภาพลักษณ์เชิงเชิงลบเนี่ยมันจะถูกลบหายไปจากกระแสของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสองสองอัน เรื่องที่สองก็คือในเรื่องของ ค่าเงินบาทปีที่แล้วเงินหยวนเทียบเงินบาท หนึ่งจุดห้า ปีนี้เหลือหนึ่งหยวนเหลือ สี่จุดห้า ค่าเงินบาทโตขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกลายเป็นว่า
ค่ะ
แปด เดือนที่ผ่านมาค่าเงินบาทเราโตที่สุดในภูมิภาค อันนี้คงเป็นประเด็นหลักที่ เราสูญเสียความการแข่งขันด้านความสามารถทั้งในเรื่องของการส่งออกการท่องเที่ยวการลงทุนเพราะนั้นประเด็นนี้แหละครับเป็นประเด็นด่วนที่รัฐบาลจะต้องเร่งแก้ไขเพราะวันนี้เนี่ยพอเรานอกจากที่เรามีค่าเงินบาทแข็งแล้ว ต้นทุนค่า ครองชีพของเรา หรือว่าต้นทุนค่าใช้จ่ายของเราก็สูงที่สุดในภูมิภาคหลังจากโควิดมาเพราะนั้นกลายเป็นสองแรงบวกกับการที่เขามองเรื่องความคุ้มค่าในขณะเพื่อนบ้านเราไม่ว่าจะเป็นมาเลสิงคโปร์หรือว่า เวียดนามที่ได้ทั้งความใหม่ความสดแล้วก็ที่สำคัญนะครับต้นทุนค่าครองชีพถูกกว่าเราต้นทุนค่าใช้จ่ายของนักเที่ยวถูกกว่าเราทำให้นักเที่ยวจีนเองไปที่เวียดนามก็มีค่าใช้จ่ายการเดินทางถูกกว่าเราประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นหลักเลยที่รัฐบาลต้องเร่งแก้ไขหนึ่งก็คือในเรื่องของค่าเงินสองมาตรการในการสนับสนุนการตลาดจากที่มีโครงการของการสนับสนุน Charter Flight ที่ทำอยู่ก็จะต้องมีการทำต่อเนื่องสองก็เรื่อง อีเวนท์ที่ทางททท.กำลังเร่งดำเนินการนะครับรัฐบาลก็คงต้องสนับสนุนให้มันมีการทำมาตรการที่ใหญ่ขึ้นมีการประชาสัมพันธ์ที่แรงขึ้นไม่ว่าจะเป็นโครงการวิจิตรเจ้าพระยาซึ่งถือว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่ในช่วงลอยกระทงก็อยากให้รัฐบาลทำงบประชาสัมพันธ์ตรงนี้ให้มากขึ้นก็จะช่วยได้มากขึ้นเพราะการที่เรามีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเข้ามายิ่งมากเท่าไหร่การกลับไปการบอกต่อกระแสนักท่องเที่ยวเสียงตอบรับที่ดีจากการที่เราเป็นเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิด Impact ที่ดีแล้วก็จะทำให้การท่องเที่ยวเราฟื้นตัวได้เร็วนะครับประเด็นสุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องของ ตัว มาตรการทางด้านเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา ในเรื่องของยาเสพติดนะครับรัฐบาลเองก็คงต้องดูให้ดีแล้วก็ในเรื่องของ call center นะครับที่ทางนักเที่ยวจีนเองก็ดีหรือว่าตลาด Chinese speaking เองก็ดีนะครับก็ยังมีข้อกังวลสิ่งเหล่านี้อันนี้ก็อยากทำให้เกิดความชัดเจนครับ
เอ่อเรื่องที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่เรื้อรังนะยกเว้นเรื่องของค่าเงินบาทที่เพิ่งจะมาแข็งค่าไปเมื่อไม่ไม่ไม่นานมานี้นะคะซึ่งค่าเงินบาทที่แข็งค่าหมายความว่า ชาวต่างประเทศนักท่องเที่ยวเข้ามาในบ้านเราเนี่ยเวลาเขามามาใช้จ่ายเงินมาใช้จ่ายของ
ต้องจ่ายมากขึ้น
ของมันจะเหมือนในมาในมุมมองเขาของจะแพงขึ้นเพราะว่าหนึ่
ใช่
งดอลลาร์หนึ่งดอลลาร์เมื่อเมื่อก่อนมาแลกเป็นเงินบาทได้สามสิบห้าสามสิบหกบาทใช่ไหมคะแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าได้แค่สามสิบเอ็ดจุดแปดนะวันเนี้ย หาย
ครับใช่ครับ
หายไปหลายบาทเลยนะคะซึ่งมีผลมาก
ใช่ใช่ก็โดยเฉพาะเทียบกับค่าเงินหยวนหรือของจีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปีที่แล้ว ห้าจุดสี่ ปีนี้ สี่จุดห้า
ค่ะ
เยอะขึ้นมากครับ
เยอะมากนะคะโดยเฉพาะหยวนตอนนี้เมื่อก่อนนี้เราไปเมืองจีนเนาะห้าบาทกว่านะดรว่าไหมคะเวลาแลกเป็นเงินนะส่วนใหญ่ห้าบาทขึ้น
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ปีนี้เหลือแค่
อ่ะ
สี่จุดสี่ ถึง สี่จุดห้า ปีนี้กลับกลายว่าคนไทยไปเที่ยวจีนเนี่ยแหละครับก็จะคุ้มมากเพราะรู้สึกว่าของที่เมืองจีนถูกเพราะว่าค่าเงินบาท
อืม
แพงขึ้น
อันนี้อันนี้คนไทยก็จะ happy ในการไปเที่ยวต่างประเทศนะคะอ่า
ใช่ครับเพราะปีที่แล้วกลายว่าคนไทยเข้าจีนไปแล้ว สูงถึงสองล้านคนเพราะว่าค่าเงินส่วนหนึ่งแล้วก็การเปิดยกเว้นวีซ่าฟรีส่วนหนึ่งนะครับทำให้ตลาดคนจีนไปไทยกลับโตนะครับแต่ว่าตลาดคนจีนกลับมาบ้านเราเรากลับเล็กลงเพราะว่าค่าเงินเราแข็งเกินไป
อ่า
ครับ
ถ้าถ้าไม่เร่งแก้นี่คือเราจะสูญเสียการเขาเรียกว่าเที่ยวในประเทศเนาะที่คนไทยแบบอาจจะไปเที่ยวแบบเวียดนามไปเที่ยวจีนอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวนี้ไปแบบไม่ยากไปง่ายนะแล้วก็
ใช่เพราะนั้นคือมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศเนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญนะครับททพยายามจะ ผลักดันนโยบายเที่ยวไทยคนละครึ่งนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทถ้าเราอ่อนลงคนไทยก็ตัดสินใจเที่ยวในประเทศได้ง่ายขึ้น
อ่า
แต่ตอนนี้กลายว่าค่าเงินบาทแข็งแล้วเรายังไม่มีมาตรการมาสนับสนุนตลาดคนไทยเที่ยวในประเทศมากพอคนไทยก็ไปต่างประเทศก็จะรู้สึกว่าเขาคุ้มค่ากว่าจ่ายเงินน้อยกว่าในขณะที่คุณภาพไม่ได้ด้อยกว่าเราครับ
ค่ะ แล้วก็คนไทยก็มีค่านิยมว่าเออฉันต้องไปเมืองนอกมานะไปเที่ยวเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะเออก็จะ
นี่เป็นธรรมชาติครับ
เออเขาเรียกว่ามันว่ามีข้อเสียหมดเลยนะคะคือนักท่องเที่ยวต่าง
ใช่
บ้านเราก็รู้สึกว่าท่องเที่ยวเราแพงขึ้นส่วนคนไทยก็เอ้ยมันไปเที่ยวต่างประเทศถูกกว่านี่นาฉันไปเมืองนอกดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้ไอ้ท่องเที่ยวในประเทศก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรทีนี้ที่บอกว่าความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยเนี่ยแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยพยายามแก้กันอยู่เนี่ยแก้ไปถึงไหนอะเรื่องความปลอดภัยนะคะ
คืออย่างนี้ครับประเด็นเนาะว่าทุกวันนี้มันเป็นโลกโซเชียลการที่เราจะแก้ ในเรื่องของไวรัลบนโลกโซเชียลมันไม่ง่ายโดยเฉพาะในประเทศจีนทุกคนก็มีมือถือทุกคนใช้ไวรัลแล้วพอมันมีข่าวภาพลบเนี่ยโดยหลักการโดยที่ตามทฤษฎีแล้วข่าวภาพลบเนี่ยนะครับมันไปเร็วกว่าข่าวเชิงบวกพอเราจะแก้ด้วยข่าวเชิงบวกมันก็จะไปได้ช้า
ค่ะ อืม
เราก็ต้องเลยต้องใช้เวลาและทีนี้ว่าปรากฏว่าเราตั้งแต่ต้นปีเจอคดีลักพาตัวแล้วก็มาเจอ เจอแผ่นดินไหวแล้วก็มาสงครามไทยกัมพูชานะครับแล้วมาหลุมยุบแล้วก็ยังมีคดีรายวันที่คนจีน ทะเลาะกันเองเรียกค่าไถ่กันเองเหล่านี้แหละครับมันก็เกิดทุกวันก็เลยทำให้เราพยายามที่จะแก้มันแก้ได้ยากเพราะเราก็ยังเกิดประเด็นเหล่านี้ปลีกย่อยตามประเด็นกันมาแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเรามีการไปฟีด คดีแบบพวกบัญชีม้าก็บนไวรัลของจีนก็มีการมาเตือนบอกว่าคนจีนที่มาเมืองไทยช่วงนี้ใครที่มีบัญชีอยู่ในเมืองไทยระวังนะคุณอาจจะต้องถูกจับเรื่องฟอกเงินเอ่ยอะไรมันก็เลยเป็นกระแสซ้ำซ้อนมานะครับมันเลยทำให้เราแก้ได้ยาก
อืมก็ว่าคือมันเหมือนมีประเด็นอยู่เรื่อยๆนะคะ มีมีมีเรื่องที่แบบให้ให้
ใช่ครับมันประเด็นต่อเนื่อง
เออประเด็นต่อเนื่องแม้กระทั่งถนนถนนทรุดไอ้ยถนนยุบตัวที่หน้าโรงพยาบาลวชิระอันนี้ก็มีผลด้วย
ใช่ครับ
อืม โอ้
คือแต่ว่าเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยนะครับสำหรับคนจีนเนี่ยเราคุยได้ก็นี่ได้แต่ประเด็นก็คือในเรื่องที่เกิดจากฝีมือมนุษย์อย่างเช่นในเรื่องของ
อ๋อ
call center ในเรื่องของเรียกค่าไถ่หรือคนจีนเรียกค่าไถ่กันเองคดีจี้ปล้นเหล่านี้แหละครับมันก็ยังมี เป็นเนืองๆเนาะเพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้แหละครับคือสิ่งที่เราต้องเร่งเกิดแล้วเราต้องเร่งแก้ไขเกิดแล้วเราต้องเร่งแก้ไขและพยายามที่จะต้องประชาสัมพันธ์ให้ได้มากที่สุดว่าเวลาเกิดปัญหาเราแก้ไขอย่างรวดเร็วการยกระดับความปลอดภัยระบบวงจรทีวีวงจรปิดนะครับ ซี ซี ที วี ที่ทางเมืองจีนเขาก็ทำไว้ดีมากสิ่งเหล่านี้สำหรับเขาถือว่ามันเป็น basic เอ่อ accessory หรือเป็นเป็นเป็น infra ที่ที่มันควรจะทำได้ซึ่งเราเองก็ต้องยกระดับสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาครับเมื่อเกิดปัญหาเราก็จะได้ดูได้ว่าเขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะ
อืม
ขอความช่วยเหลือจากเราในกรณีที่เกิดกรณีฉุกเฉินเราสามารถดูแลเขาได้ตลอดเวลาครับ
จากการที่ดรเองก็ได้ติดต่อกับต่างประเทศเนาะเพราะว่าเป็นแบบมีทัวร์เอาท์บาวอะไรด้วยนะคะ คือคือเรื่องของความ ไม่ปลอดภัยในบ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะในลูกค้าจีนเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นเป็นลูกค้าหลักของเราเนี่ย อาจกล่าวได้ว่ามันยังคงเหมือนเดิมหรือว่าดีขึ้นบ้างหรือว่าแย่ลงคะ
คือจริงๆแล้วถ้าเกิดในช่วงของ Golden Week สัปดาห์นี้นะครับก็จีนหยุดยาวถ้าปีตัวเลขปีนี้ก็เทียบกับปีที่แล้วปีนี้ก็ลดกว่าจากปีที่แล้วแต่เทียบกับกลางปีเราดีขึ้นจริงๆก็คือเรามองใน ภาพลักษณ์เชิงบวกคือตั้งแต่กลางปีเนี่ยพอเลยเดือนห้าเดือนหกคือพฤษภามิถุนามาแล้วตัวเลขเราค่อยๆขยับดีขึ้นนั่นหมายถึงว่าตัว Marketing หรือว่า Social Sentiment ที่เราพยายามเข้าไปทำตลาดเชิงบวกก็เริ่มขยับตัวดีขึ้นเรื่อยๆแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ดีกลับมาได้รวดเร็วเหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเราไม่ว่าจะเกิดโรคซาร์สเกิดแผ่นดินไหวหรือว่าเกิดเรือล่มเราใช้เวลา สามถึงหก เดือนเพราะตอนนั้นคู่แข่งเรายังไม่เก่งตอนนี้คู่แข่งเราเก่งแล้วสองเนี่ยเราก็ยังมีคดีนะครับมีมีปัญหา
อืม
ที่ไอ้นี่ตลอดนะครับที่มันมีปัญหาเข้ามาตลอดเนี่ยมาต่อเนื่องตลอดก็เลยทำให้ ทำให้เรา ไม่นี่นะครับก็ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถฟื้นตัวได้ช้าครับ
ค่ะค่ะนะคะก็มันหลายปัจจัยมากๆเลยนะในการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของความปลอดภัยนี่นะคะค่ะอ่าทีนี้คือ
ครับ
มาในเรื่องประเด็นที่ บอกว่าตะกี้เริ่มต้นก็พูดถึงเรื่อง Big Quick Win แต่จริงๆก็อาจจะอยู่บางส่วนที่ดรได้เสนอมาแล้วมันมีอะไรอีกไหมคะที่ควรจะเป็นมาตรการ Big Quick Win อย่างเงี้ยอย่างตอนนี้ก็บอกว่ามีคนละครึ่ง plus แล้วในวงการท่องเที่ยวหรืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว Big Quick Win เนี่ยควรจะเป็นอะไรที่ทำได้เร็วทำได้ทันทีเลยเนี่ยค่ะ
ก็คือ หลักๆนะครับผมคิดว่าก็มาตรการที่รัฐทำอยู่เช่นเรามีงบสนับสนุนทำ charter flight เนาะก็ต้องทำต่อเนื่องนะครับสองเนี่ยเรื่องอีเวนท์ที่ในช่วงปลายปีจะมี big event ในเรื่องของโครงการวิจิตรหรือเทศกาลลอยกระทงอีเวนต์เหล่านี้นะครับระยะเวลา สามสี่ เดือนรวมไปถึงช่วงปีใหม่จนกระทั่งตรุษจีนก็เราก็ สามสี่ เดือนเราจะมีอีเวนต์ช่วงปลายปียังไงรัฐบาลต้องอัดและก็สนับสนุนเต็มที่เพื่อให้มันเกิดกระแสของการท่องเที่ยวแล้วโดยเฉพาะบ้านเราอากาศเริ่มเย็นก็จะช่วยได้มากนะครับประเด็นที่สามเนี่ยนะครับการสนับสนุนตัวผู้ประกอบการหรือว่าผู้ประกอบการไทยที่ต้องไปทำงานหรือไปทำตลาดต่างประเทศถ้ารัฐบาลสามารถมีงบประมาณและสนับสนุนให้ผู้ประกอบการสามารถเดินทางไปทำตลาดต่างๆที่เป็นตลาดเป้าหมายผมเชื่อว่าเนี่ยแหละครับก็จะทำให้ช่วง สามสี่ เดือนเนี่ยแหละครับมันจะเกิดกระแสแล้วก็เกิดไวรัลแล้วทำให้เกิดภาพลักษณ์เชิงบวกได้เลยครับได้ดีครับ
อืมต้องทำทำเร็วแล้วทำทันทีด้วยนะคะอ่าถ้าเกิดมามองในแง่ในแง่ที่ว่า อย่างรัฐมนตรีท่องเที่ยวท่านนี้ก็คือเราก็ไม่ได้ประมาทนะแต่ก็ท่านก็เป็นป้ายแดงนะยังยังถือว่ายังเป็นคนใหม่อยู่ในแวดวงของการบริหาร ประเทศอะไรอย่างนี้นะคะเกิดว่าทำไม่สำเร็จในเรื่องต่างๆที่ดรพูดมาเนี่ยนะคะมันจะเกิดความเสี่ยงหรือว่าผลเสียอะไรตามมาบ้างคะ
คือผมคิดว่าประเด็นแรกนะครับถึงแม้ท่านรัฐมนตรีอาจจะยังไม่มีประสบการณ์ แต่โดยหลักการแล้วโดยกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาเองนะครับแล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีแผนงานอยู่ก็เป็นผู้สนับสนุนให้หน่วยงานเหล่านี้เขาได้ทำงานนะครับที่มีเป้าหมายอยู่แล้วก็ท่านก็ค่อยเข้ามาช่วยดูว่าส่วนไหนที่ฝ่ายการเมืองสามารถเข้ามาสนับสนุนได้ผมว่าเนี่ยแหละครับจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับถ้าแบบนี้มันก็สามารถที่จะทำให้ทุกอย่างมันเดินไปได้เพราะว่าปกติแล้วโดยหน่วยงานทุกหน่วยงานหน่วยงานรัฐที่มีหน้าที่รับผิดชอบมีตัว เค พี ไอ และมีแผนที่ดำเนินการอยู่แล้วเพียงแต่ว่าภาคการเมืองเข้ามาช่วยสนับสนุนโดยเฉพาะช่วงระยะเวลาสี่เดือนเนี่ยนะครับก็เป็นความร่วมมือระหว่างกันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับการทำงานที่ทำให้ไปสู่เป้าหมายครับ
อืมจะคิดอะไรใหม่ๆได้ไหมคะเนี่ยสี่เดือน
ผมคิดว่าได้อยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าก็อยากให้ท่านท่านรัฐมนตรีถ้ามีโอกาสก็เปิดโอกาสให้เราภาคเอกชนได้เข้าไปพบได้ไปนำเสนอ หรือว่ามีการแลกเปลี่ยนผมเชื่อว่าท่านรัฐมนตรีก็จะได้ไอเดียแล้วก็ท่านเป็นคนรุ่นใหม่เนาะก็อาจจะได้อาจสามารถทำงานที่เป็นไอเดียใหม่ๆได้มากขึ้นครับ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้นัด meeting หรือว่านัดคุยนัดเอ่อพบปะกับรัฐมนตรีเหรอคะ
ก็ทำเรื่องไปแล้วครับก็คิดว่าเดี๋ยวรอรอท่านเพราะว่าท่านเพิ่งจะ แถลงต่อสภาไปก็คิดว่าสัปดาห์หน้าอาจจะคงจะมีข่าวนะครับทางผู้ประกอบการพวกเราที่เป็นฝั่งภาคเอกชนก็อยากจะขอเข้าพบท่านก็นำเสนอโดยเฉพาะ ATTA เราตอนนี้ก็มีโครงการอยากจะทำโครงการระดับโลกโครงการหนึ่งคือโครงการ Global Tourism Dialogue ก็คือจัดงานประชุมด้านการท่องเที่ยวระดับโลกให้ผู้บริหารด้านการท่องเที่ยวชั้นนำของโลกมาประชุมในเมืองไทยปีละครั้งถ้าเราสามารถปักหมุดงานนี้ในประเทศไทยได้ต่อไปทุกคนบนโลกใบนี้ทุกๆปีคุณอยากรู้เทรนด์ของโลกคุณต้องมาประเทศไทยอันนี้แหละครับมันก็จะเกิดสัญญาณของการหนึ่งสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยสองเป็นผู้นำด้านการท่องเที่ยวโลกจากการที่เราได้จัดงานแบบนี้ซึ่งมันจะมีผลทางในทั้งในเชิงจิตวิทยาแล้วก็ทั้งในเชิงพาณิชย์และที่สำคัญมีรูปธรรมซึ่งทาง ATTA เราก็ได้เตรียมการที่จะไปนำเสนอท่านครับ
อ๋อ Global Tourism Dialogue นี่เคยจัดที่ประเทศอื่นหรือเปล่าคะ
ยังครับยังครับงานของประเทศอื่นเขาจะเป็น World Tourism Forum นะครับหรือว่าเป็นงาน World Tourism Council แต่งาน World เป็น Global Tourism Dialogue ก็เป็นงานที่ทางเราคิดว่าเราจะ initiate ขึ้นมา
อ๋อ
ทำโดยประเทศไทยเป็นแบรนด์ของประเทศเราเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อลิขสิทธิ์คนอื่นมา
อ๋อ
แล้วก็เราก็สามารถสร้างความเป็นผู้นำในการท่องเที่ยวโลกได้จากการที่เราใช้ทรัพยากรและบุคลากรของเราที่มีอยู่มาดำเนินการครับ
โอโอเคเลิศค่ะเลิศเพราะว่าเป็นความคิดของเราเองเป็นเหมือนเราเป็นเจ้าของโปรเจกต์นี้แล้วก็ initiate ขึ้นมานะคะเอออยากให้
ใช่ครับ
เออพูดสักสองนาทีสุดท้ายว่า ก็คือสรุปว่า Big Quick Win หรือว่าสิ่งที่รัฐมนตรีท่องเที่ยวต้องทำเร็วและทำทันทีเนี่ยให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวควรจะมีอะไรบ้างคะ
ก็คืออย่างที่ทราบคือหนึ่งรีบแก้ไขเรื่องปัญหาเรื่องเงินบาทวันนี้ผู้ว่าแบงค์ชาติท่านใหม่รับตำแหน่งแล้วนะครับดูว่ามีมาตรการอะไรทำไงให้เงินบาทผ่อนคลายทำให้เราต้นทุนด้านการท่องเที่ยวสามารถแข่งได้ทำให้การค้าการลงทุนการท่องเที่ยวสามารถที่จะกลับมาแล้วก็เป็น รายได้หลักเข้าประเทศนะครับสองก็คือเรื่องความปลอดภัยเรื่องอาชญากรรมเรื่อง call center เรื่องแท็กซี่หรือแม้กระทั่งเรื่องยาเสพติดนะครับรัฐบาลต้องรัดเข็มขัดแล้วก็ขันน็อตทำให้มันเกิดความปลอดภัยอย่างแท้จริงนะครับสามการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยเรามีความพร้อมในการเป็นเจ้าบ้านที่ดีแล้วเรากำลังจะเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวของโลกนะก็คือตั้งแต่ไตรมาสสุดท้ายเข้าฤดูหนาวแล้วบ้านประเทศไทยกำลังโออากาศดีแล้วก็นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกกำลังจะมองไทยเป็นเป้าหมายที่สำคัญแล้วก็จะกำลังจะมีคนเข้ามาเรากำลังเข้าสู่ไฮซีซั่นก็ต้องให้คนไทยร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีสร้างรอยยิ้มสร้างความ พอใจให้กับนักเที่ยวเพื่อเขาได้กลับมาแล้วไปบอกต่อท่านี้แหละครับก็จะทำให้ประเทศไทยเราสามารถที่จะฟื้นคืนแล้วก็กลับสู่ความเป็นผู้นำของโลกได้อย่างแน่นอนครับ
ก็คือจะต้องรีบสื่อสารด้วยในเรื่องของความปลอดภัยว่าเราได้ทำอะไรไปบ้างด้วยใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ดรค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ